สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ สิบห้า เนาะ ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ไม่มี ศูนย์ห้า นะครับ ต้องขออภัย ศูนย์ ไปไม่ถึง ศูนย์ห้า รู้กันต่อวันนี้ครับ เดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆครับ วันนี้อาจจะมีกระเตื้องขึ้นมาหน่อยคือ อาจจะให้ความรู้เพิ่มอีกสักสามสิบวินาทีนะครับ ดาวโจนส์เปิดที่บวกนะครับ เก้า เก้าสองเจ็ด บวก ศูนย์สาม ครับ ณ ขณะนี้มันบวกแต่ถือว่าบวกไม่เยอะเพราะกว่าจะปิดตั้งตีสามห้าทีใช่ไหมล่ะ แต่ณขณะนี้ที่ผมคิดอยู่เขาอยู่บวกครับ ผมเลยคิดบวกนะ ผมเลยคิดที่ ผมเลยคิดที่บวก อ่า คิดที่บวกนะครับ แล้วบอกบอกไว้ก่อน ถ้าเริ่มลงลบเมื่อไหร่ เบาๆครับ นะครับ ถ้าเริ่มลบ ถ้าเริ่มลงลงลบเมื่อไหร่เบาๆ แต่ถ้าอยู่บวกก็เล่นได้ตามปกตินะ อันนี้เปิดเป็นเลขตัวแทนครับ เลขตัวแทนคือ สองเจ็ด เลขตัวแทนมีอะไรบ้าง ก็ ศูนย์ห้า สองเจ็ด สามแปด สี่เก้า หนึ่งหก นะครับ ก็มีอยู่ห้าตัวเนาะ โอกาสเปิดเลขตัวแทนปิดเลขตัวแทนเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ครับ วันนี้เมื่อคืนนี้ถามว่าทำไมถึงเอา เก้า เก้า กับ ศูนย์ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ผมเอาหน่วย หน่วยบนกับสิบบนบวกกันได้ศูนย์ใช่ไหมครับ แล้วผมก็ไปจับดูเทียบแล้ว เก้าก็ชอบ ศูนย์ก็ชอบ แต่เผอิญ เก้าไม่มา มาได้ศูนย์ครับ วันนี้ถ้าอยู่เหมือนเดิมก็ สิบบนกับหน่วยบน สองเจ็ด สองเจ็ด เจ็ดสอง เนี่ย ก็ได้เก้า โอกาสเก้ามาเป็นไปได้ แล้วถ้าใครสังเกตดูดีๆเมื่อวานนี้ ศูนย์สามเจ็ดหนึ่งแปด หลักร้อยของเขาศูนย์มานะครับ ศูนย์มานะครับ ศูนย์มาด้วย วันนี้หลักร้อยคือเก้า โอกาสเก้ามาเป็นไปได้ครับ ผมมองอยู่สองอย่างคือ ท้ายสอง เฮ้ย ก็คือเด่นสองกับเก้าอ่ะ ถ้าเลือกเอาถ้าสองมาจะอยู่ จะคู่กันสอง ท้ายสองท้ายแปด ถ้าเก้ามาก็เป็นเก้า ท้ายเก้าท้ายห้า แต่ผมก็เอามารวมร่างกัน <laughs> วันนี้แต่ส่วนตัวผมชอบสุดก็คือสองครับ วันนี้เด่นสุดสองนะครับ เด่นสุดสองเนาะ ลองเก้าครับ เด่นสุดสองเนี่ยผมจับคู่ที่สองก่อน สองสองเก้าแปด สองสองเก้าแปด เจ็ดสอง มาแล้วมาอีกกลัวอะไร เจ็ดสองสี่แปด เล่นตัวเปิดเนี่ย <laughs> เจ็ดสองสี่แปด ถ้ามาท้ายเก้าผมชอบสี่เก้าสองห้า มันก็ยังชนกันที่สองอยู่ดีนะครับ เนาะ แล้วก็อีก อีกตัวนึงสามสอง ไอ้คู่นี้ไม่ คู่นี้ไปจับเอาเอง ถ้าชอบไปจับหาคู่เอาจับเอา นะครับ สามสองติดไปกันไป หกหางครึ่งเหมือนเดิมครับ หกหางครึ่งเหมือนเดิมนะครับ ร้อย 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 ส่วนมาก ถ้าสองมากับเจ็ด ถ้าเก้ามากับสี่ เอาไปชนกันที่สี่เลยกัน ร้อยมาสี่ครับ แต่อย่าลืมนะครับ จับที่ลบไอ้จับที่บวกนะครับ ถ้าลงลบพูดง่ายๆคือตัวใครตัวมันนะ <laughs> เดี๋ยวผมดูตารางแป๊บ ท้ายเก้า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  ลงลบไม่ไม่ได้คิดเลยแต่ดูแป๊บนึงนะครับณขณะนี้ ดาวโจนส์ บวกไม่เยอะเหมือนกันนะ ไม่รู้จะลงลบหรือเปล่านะ <laughs> ครับยังไงก็ลองดูแนวทางเนาะชอบตามแล้วกันถ้าไม่ชอบผ่านครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ถูกใจก็ตามเนาะเพราะสุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านฟังผมเสร็จแล้วจะชอบหรือไม่ชอบครับ ก็ ถ้าพี่น้องไอ้ถ้าได้ตัวแทนมา สองเจ็ด สองเจ็ดสี่เก้าตาม เน้นสุดสี่เก้าสองห้าผมชอบมากนะครับ ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ เฮงๆเลยๆทุกท่านครับผมขอให้ให้ร่ำให้รวยนะครับ และคืนนี้ก็ ฝันเลขเอาเลขเนาะเพราะพรุ่งนี้หวยรัฐบาลออกครับ <laughs> ราตรีสวัสดิ์ครับ